รุ้งปนัสยาร่อนแถลงการผวาม็อบสับสนโยนคนตัดสินเอาคอมมิวนิสต์มากน้อยซึ่งก่อนหน้าเพนกวินประกาศเทกลุ่มปลดแอกสยบปมร้อนไฟคอมมิวนิสต์จากกรณีที่เพจเยาวชนปลดแอกได้โพสต์แนวคิดคอมมิวนิสต์โดยการชูสัญลักษณ์ค้อนเคียวจนทำให้เป็นที่สับสนกันกับนักวิชาการและผู้ติดตามการชุมนุมถึงทิศทางอุดมการณ์ที่เปลี่ยนไปเพราะคอมมิวนิสต์ถือเป็นอุดมการณ์ที่ขัดแย้งกับประชาธิปไตยและอุดมการณ์ที่ม็อบเคยเรียกร้องต่อมานายพริชชิวรักษ์หรือเพนกวินแกนนำม็อบคณะราษฎร หกสาม ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านผมขอชี้แจงกับทุกคนว่าผมเป็นสมาชิกของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มเยาวชนปลดแอกและจุดยืนที่ปรากฏในเพจเยาวชนปลดแอกนั้นเป็นแนวทางของกลุ่มเยาวชนปลดแอกเองไม่ใช่แนวทางของผมไม่ใช่ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และที่สำคัญไม่ใช่มติของราษฎรผมยังคงยึดมั่นในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่ไม่เผด็จการหรือศักดินาแทรกแซงครอบงำเพื่อประชาธิปไตยที่ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมและเพื่อประชาธิปไตยที่มีรัฐสวัสดิการอบอุ้มชีวิตของทุกคนโดยการเสนออุดมการณ์ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดใดมิใช่เรื่องผิดบาปถือเป็นเสรีภาพของผู้เสนอแต่ในเชิงของการเคลื่อนไหวต่อสู้นั้นจะต้องประเมินให้ดีว่าแนวคิดที่จะเสนอนั้นสอดคล้องกับเจตจำนงของมวลชนหรือไม่ในขณะที่เราตัดสินใจจะพังเพดานในเวทีธรรมศาสตร์ในวันที่ สิบ สิงหาคมนั้นเราได้วิเคราะห์และประเมินสถานการณ์อย่างถี่ถ้วนแล้วว่าปัญหาของสถาบันกษัตริย์คือสิ่งที่อยู่ในใจของพี่น้องที่ร่วมต่อสู้ดังจะเห็นได้ว่านับตั้งแต่การชุมนุมครั้งแรกเราเห็นป้ายกล่าวถึงปัญหาของสถาบันกษัตริย์ปรากฏอยู่ทุกแห่งหนในการชุมนุมเราจึงลุกขึ้นพูดเพื่อประกาศเจตจำนงของมวลชนเพราะถึงที่สุดการต่อสู้จะสำเร็จมิได้ด้วยเจตจำนงของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่จะสำเร็จด้วยเจตจำนงของพี่น้องทุกคนในประเด็นเรื่องสามข้อหรือข้อเดียวนั้นเรายังยึดมั่นในข้อเสนอสามข้อซึ่งจะนำไปสู่การปฏิรูปตามธรรมชาติแล้วการปฏิรูปจะเกิดขึ้นก็เมื่อชนชั้นนำยอมรับเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนหากชนชั้นนำไม่ยอมปรับตัวก็จะไม่เกิดการปฏิรูปและเมื่อไม่เกิดการปฏิรูปก็จะเกิดการปฏิวัติเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ทั่วโลกดังนั้นขณะนี้ถ้าเปรียบประเทศไทยเป็นรถยนต์ก็เหมือนอยู่ที่สามแยกทางหนึ่งเลี้ยวไปหาการปฏิรูปทางหนึ่งเลี้ยวไปหาการปฏิวัติประชาราษฎรได้ขับรถมาถึงหน้าสามแยกแล้วแต่จะเลี้ยวไปทางไหนนั้นสถาบันกษัตริย์และองคาพยพศักดินาจะเป็นผู้ตัดสินใจถ้าเลือกปรับปรุงตัวรถก็เลี้ยวเข้าถนนปฏิรูปสามข้อถ้ายังดื้อด้านรถก็จะเลี้ยวเข้าทางปฏิวัติข้อเดียวก็เท่านั้นจึงเรียนมาเพื่อแถลงการณ์นอกจากนี้นายพริษฐ์ยังได้แจ้งช่องทางในการติดตามข่าวสารของกลุ่มของตนเองด้วยที่เพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ซึ่งจากเหตุการณ์นี้อาจเรียกได้ว่าแกนนำคณะราษฎรที่เปิดหน้ามาตลอดได้ประกาศแยกทางกับแกนนำปลดแอกที่เอาแต่ขับเคลื่อนผ่าน Facebook อย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่แนวร่วมหลายคนได้วิพากษ์วิจารณ์แนวทางของคอมมิวนิสต์ของปลดแอกมาสักระยะหนึ่ง ตั้งแต่มีการเปิดตัว ต่อมารุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล แกนนำอีกคนก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องดังกล่าวด้วย โดยระบุจุดยืนว่าเรียนราษฎรผู้รักในประชาธิปไตยทุกคน เนื่องจากตอนนี้เกิดความสับสนขึ้นต่อจุดยืนของแกนนำแต่ละคนของกลุ่มต่างๆ รุ้งจึงขอชี้แจงกับทุกคนเพื่อยุติความสับสนดังนี้ รุ้งเป็นสมาชิกของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม จุดยืนของเราในการเคลื่อนไหวมีดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง ประยุทธ์และองคาพยพต้องออกไป สอง การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน สาม การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เรายึดมั่นในหลักสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค เราสนับสนุนการมีรัฐสวัสดิการ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และหากข้อเสนอ สาม ข้อนี้ไม่ได้รับการตอบรับ ข้อเรียกร้องเพียงข้อเดียว คงเป็นทางเลือกสุดท้ายในที่สุด ที่ต้องออกมาชี้แจง เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนขึ้นว่า จุดยืนของแต่ละคนเป็นยังไงเพียงเท่านั้น เราสนับสนุนให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีค่ะขณะที่ Facebook แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็ได้โพสต์แถลงการณ์ของกลุ่ม เรื่องจุดยืนต่อแนวทางการเคลื่อนไหวของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย